<coughs> สบายดีอีกเทื่อหนึ่งป้าลุง บรรยากาศตอนเช้าอยู่โฮงหมอป้าลุงเอ้ย เมื่อคืนนี้พ่อน้องเดือนมานอนนำ ออกมาตอนเช้าเพิ่นหารถบ่เห็นป้าลุงเอ้ย จอดรถอยู่โรงพยาบาลก็รถเสีย พ่อน้องเดือนจอดไว้ในนี้ป้าลุงเอ้ย แม่น้องเดือนน่ะบ่จักแนว มีแต่แนว พาลูกมานอนโรงพยาบาลก็รถเสีย รถหากะซื้อป้าลุงเอ้ย สภาพพ่อน้องเดือน เฮ็ดแนวใดบัดนี้
มานอนโรงหมอก็รถเสียพี่น้องเอ้ย
ก็เลยบ่จักแนวเด้ มีแต่แนว น้องเดือนน่ะบ่จักแนวป้าลุงเอ้ย ตอนนี้นะ พาลูกมานอนโรงพยาบาลก็รถเสีย มันเป็นสวยคักสวยแน่ รถจอดแนวนี้บ่คิดว่าสิเสียป้าลุงเอ้ย ตื่นมายามมื้อเช้าปัญหาบ่เห็น เฮ็ดแนวใดต่อพ่อน้องเดือน
จักแนวพี่น้องเอ้ย เมื่อยเด้
ขี้ตา
เมื่อยเด้ เดี๋ยวสิได้รถคันหนึ่งพี่น้องเอ้ย หมู่มาลัก แล้วลักง่ายๆ
บ่จักแนวสิเฮ็ดป้าลุงเอ้ย ตอนนี้นะ ขอเบิ่งกล้องวงจรปิดโรงพยาบาลป้าลุงเอ้ย เพิ่นก็ยังรอนั่นรอนี่อยู่ บ่มีรหัส ยังรอ 8-9 โมงพู้น โอ้ย เข้าไปฮอดสิได้แล้วรถ จอดในโรงพยาบาลก็เสีย โพดโพ มันลักง่ายลักดายปานนี้บ่ลักรถนี่ เพื่อสิเก็บเงินได้ซื้อคันหนึ่ง
จอดไว้อยู่หันมา เฝ้ามาหาลูกก็เอาแต่นั่น ฮัลโหล ฮัลโหลบ่ลอยบ่ ฮัลโหลไอ้ลอยบ่ รถข่อยเสียอยู่โรงหมอ ข่อยจอดไว้ในนี่แหละในนอก เปิดบ่จักแต่ว่าเขา
ในหน้าโรงหมอนี่
จอดในหน้าโรงหมอ บ่
ออกมาหาเฮาแหน่ได้บ่
เมื่อคืนนี่ จักตอนใดแล้วก็บ่ ข้าแต่หยอกลูกแล้วก็หลับแล้วก็บ่ได้นะ จะออกมาสอบเบิ่งรถก็บ่จักว่าเขาเอาเข้าไปนอนอยู่ในนำ
หา
มีแต่ล็อกคอซื่อๆไว้ มาส่องมื้อเช้า คือว่าคนจอดเต็มอยู่นี่คนกลางคืนก็คือสิมีแหละอยู่ในนี่คิดว่า
หือ บ่วงอยู่ในลูก ตอนนี้ก็มานั่งคอยทางผัวปะลุงเอ้ย พอน้องเดือนออกไปยืมรถหลานอยู่บ้านเพิ่นเนาะบ้านโชคชัย ไปนำหาจักสิไปนำทางใดแหละปะลุงเอ้ยเลาะไปนำหนทอกหนทางนี่แหละ มื้อเช้านี้เพิ่นไปเบิ่งอยู่ป่าช้าเพราะว่าเขาว่าถ้ามีคนลักรถไปแล้วเขาสิไปม้างโกบม้างหยังอยู่ป่าช้า ไปหาเบิ่งก็บ่เห็น เพิ่นเมือบะเพิ่นตอนนี้ก็ไปนำผู้ลงสายท่าว่าซั้นจักสิไปฮอดไสล่ะปะลุงเอ้ย อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ หมอเพิ่นก็มาถามชื่อรถอิหยังประมาณนี้ปะลุงเอ้ยแล้วเพิ่นสิไปแจ้งเขตให้ แล้วก็ให้ หน่วยหรือว่ากลุ่มเนาะบ้านเราฮ้องว่ากลุ่มรับผิดชอบมาตรวจเบิ่งกล้องวงจรปะลุงเอ้ยก็ยังรอเพิ่นเนาะเพิ่นสิเข้ามาเบิ่งกล้องวงจร แม่น้องเดือนบ่จักสิเฮ็ดแนวใดปะลุงเอ้ย เก็บเงินตั้งว่าปีหนึ่งเพื่อสิได้รถคันหนึ่ง บัดหมู่เอาไปแล้วเอาไปง่ายๆ ลูกก็แอบอยู่มีแต่แนว รถขี่คันเดียวก็เขาลักเอาไป จักเฮิงปานใดสิเก็บเงินได้อีกปะลุงเอ้ย จั่งสิได้อีกคันหนึ่ง เก็บเงินเป็นปีเพื่อสิได้ หมู่ละมาเอาไปง่ายๆ เบิดเลยปะลุงเอ้ย บ่จักแนวสิเฮ็ด แม่นหยังลูก อย่าดื้อติ ตื่นมาพ่อน้องเดือนไปส่องรถ ผัดแล่นมาหาเมีย เฮ้ย รถข้อยบ่เห็นว่าซั่น แล่นออกไปเบิ่งรถบ่เห็นปะลุงเอ้ย แม่น้องเดือนจนขาลอย จนบ่จักแนวสิเฮ็ด นอนบ่คิดบ่ฝันเนาะว่าสิเป็นแนวนี้ จอดรถไว้อยู่โรงบาลก็เสีย ถ้าจอดคือเราไปงานบุญงานหยัง เราก็เที่ยวออกมาเบิ่งอยู่ปะลุงเอ้ย แต่ว่าอันนี้ในโรงบาลเนาะ เราก็บ่คิดว่ามันสิเสียสิหยัง จอดไว้จนยามมื้อเช้าจั่งได้มาเบิ่งเทื่อเดียว มันบ่เห็นจ้อย <coughs> บ่จักแนวสิว่า ลูกก็แอบอยู่ หึ อย่าดื้อเด้อลูกเด้อ เบิ่งดูค่ะ จนหักเบิดความดื้อนะ กระดงกระดาษ เอาเกิบบ่ อยากใส่เกิบบ่ นี่แม่ไปเอาเกิบให้เด้อ พู้นปะลุงเอ้ย แม่น้องเดือนจอดรถไว้อยู่ทางพู้น หน้าโรงบาลฝั่งนะ ไคแต่ว่ามีกล้องวงจรติดปะลุงเอ้ย แต่ว่ากล้องวงจรก็ต้องรอหัวหน้ากลุ่มเพิ่นลงมาเบิ่งปะลุงเอ้ย เพิ่นจั่งสิเปิดให้เบิ่ง แต่ถ้าว่ามาจอดทางหลังนี่น่าสิไคปะลุงเอ้ย เพราะว่ามีคนนอนอยู่แถวแคร่ แถวอันหม่องตั่งนั่งนี่ แถวระเบียงนี่ มีคนนอนเต็มอยู่กลางคืนนะ ก็คือว่าแหละเนาะปะลุง บางทีคนที่เพิ่นเห็นเพิ่นก็คิดว่าเป็นเจ้าของรถ อิหยังลูก ลูกก็ดื้อ อยากไปถ่ายคลิปให้เบิ่งคักๆ ก็บ่ได้ปะลุงเอ้ย น้องดาก็แอบงอแงอยู่ หาก็ไคแหน่ อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด หมาสิกัดลูก กลางคืนรถเขาเจ้าจอดเต็มอยู่แถวนี้ เฮาน่ะบ่จัก บ่ได้สังเกตหั้นนะปะลุงเอ้ย บ่ได้ แม่น้องเดือนน่ะพาน้องดาเข้าไปอยู่ใน แล้วก็บ่ได้ออกมาเบิ่งเลย เข้าไปตั้งแต่ 4 โมงแลงมื้อวานนี้ ก็บ่ได้ออกมาเลาะเบิ่ง มีแต่พ่อน้องเดือน เพิ่นเอารถมาจอดแล้วเพิ่นเข้าไปกะ เพิ่นก็เมื่อยปะลุงเอ้ย เที่ยวไปเที่ยวมา เมือบัดดำนา มาเพิ่นมานอนเฝ้าลูก ลูกก็ไห้ เที่ยวไห้เที่ยวเซาอยู่ เพิ่นเมื่อยจนบ่ได้ออกมาส่องเบิ่งรถ ตื่นยามมื้อเช้าเพราะว่าบ่เห็น ประมาทก็แม่น บ่ประมาทก็แม่นปะลุงเอ้ย คิดว่าอยู่ในโรงพยาบาลคือสิบ่เสียหั้นนะ คือสิบ่เป็นหยัง เอาให้หมู่นำลูกป้อนให้หมู่นำ พอน้องเดือนจนสิซอกปะลุงเอ้ย พอน้องเดือนน่ะแพงแฮงปะลุงเอ้ยเป็นคนแพงรถ จนสิซอก จนถามเมียว่าสิได้ใหม่อีกอยู่บ่ว่าซั่น เพื่อสิเก็บเงินได้
เฮ็ดได้เอาหนู
เก็บเงินเป็นปีสองปีเพื่อสิได้ปะลุงเอ้ย
เป็นบ่
ถ้าบ่ขายงัวตื่มก็คือสิบ่ได้คันนี้ก็
ไปซื้อใหม่
ท้อเด้ น้องดากหากะไคแหน่ปะลุงเอ้ยอาเพิ่นลงมาเล่นนำ พู้นย่างไปเลย มาลูกมามา
มาพี่เด้อ
เมื่อคืนนี้น้องวานเพิ่นออกมาส่งข้าวเพิ่นว่าวัยรุ่นหลายหลายแถวหนทางเนาะว่าซั่น เราแบบบ่ได้สังเกตปะลุงเอ้ย โอ้ยท้อเด้จักสิเฮ็ดแนวใดปะลุงเอ้ย เมื่อยกับชีวิตมีแต่แนว มีแต่อันมีแต่แนวเข้ามาในชีวิตนี่โพดโพเลย คลิปนี้ก็ลาแล้วปะลุงกราบขอบบุญขอบคุณซุผู้ซุคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าปะลุงกราบสบายดี